นมสดสูตรเข้มข้นสูตรนี้นะครับสามารถใช้แทนนมสดในการชงชาได้เลย นมสดจะทำเป็นรายได้เสริมได้ไหมนะและจะทำยากหรือเปล่าสูตรนี้เนี่ยเพื่อนๆจะนำไปขายแบบถุงหรือว่าแบบขวดก็ได้เหมือนกันนะครับมาเตรียมส่วนผสมและมาทำไปพร้อมๆกันเลยครับ ส่วนผสมแรกนะครับก็จะเป็นนมผง ครีมเทียมนะครับ เราไปต้มน้ำกันก่อนเลยครับผมจะต้มน้ำสะอาดนะครับประมาณ4ลิตรต้มไปจนเดือดเลยนะครับพอน้ำเดือดแล้วนะครับก็ปิดเตาได้เลย เทนมผงลงไปก่อนนะครับ ตามด้วยครีมเทียมนะครับต้องบอกเลยนะครับว่าตอนนี้เนี่ยกลิ่นเนี่ยมันหอมมากๆเลยนะครับเหมือนกับว่าเวลาเราไปซื้อดื่มที่ร้านเลยนะครับเนี่ย เรามาปรุงความหวานสักเล็กน้อยนะครับผมจะใช้เป็นน้ำตาลทรายขาวอีกสักนิดหน่อยนะครับสักเล็กน้อยนะครับคนทั้งหมดให้เข้ากันนะครับแค่นี้เนี่ยก็เสร็จแล้วครับ ต้องบอกเลยนะครับว่าสูตรนี้เนี่ยมีกลิ่นที่หอมมากๆเลยนะครับและรสชาติเนี่ยต้องบอกเลยนะครับว่าหวานกำลังดีนะครับได้ดื่มแล้วเนี่ยยังอยากดื่มต่อเรื่อยๆจนหมดเลยนะครับเดี๋ยวเรามาพักให้เย็นก่อนนะครับแล้วเรามาลองดื่มกัน หลังจากเย็นแล้วเราไปกรอกใส่ขวดกันเลยครับขวดที่ใช้นะครับผมจะใช้เป็นขวดที่ขนาด220 ml นะครับผมจะกรอกอยู่ที่ปริมาณ200 ml นะครับก็จะได้อยู่ที่ทั้งหมดประมาณ15ขวดนะครับ หลังจากที่ได้ลองดื่มแบบเย็นแล้วนะครับต้องบอกเลยนะครับว่ามันเข้มข้นมากๆเลยหวานกำลังดีด้วยนะครับ เรามาลองชิมแบบเทใส่น้ำแข็งดูบ้างครับ รสชาติเนี่ยก็จะอ่อนลงเล็กน้อยนะครับแต่ก็ยังถือว่าอร่อยนะครับกลมกล่อมเหมือนเดิมเลยเรามาพูดถึงต้นทุนกันบ้างนะครับรวมต้นทุนที่ใช้ไปแล้วนะครับผมใช้นมผงเนี่ยอยู่ที่500กรัมนะครับก็จะคิดเป็นเงินอยู่ที่55บาทนะครับครีมเทียมเนี่ยผมใช้ปริมาณ250กรัมนะครับก็จะคิดเป็นเงิน19บาทนะครับและน้ำตาลทรายนะครับผมใช้อยู่ที่30กรัมนะครับก็คิดเป็นเงิน 0.3 บาทนะครับรวมแล้วเนี่ยทั้งหมดวัตถุดิบเครื่องดื่มเราเนี่ยใช้ไปแค่ 75.43 บาทนะครับทั้งหมดเนี่ยได้15ขวดเนี่ยก็ตกขวดละ5บาทเท่านั้นเองนะครับสำหรับขวดนะครับเพื่อนๆก็ลองไปเลือกใช้กันดูนะครับถ้าชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดถูกใจและกดติดตามให้ช่องนี้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนแล้วสวัสดีครับ